สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกมเนโกะนำโชค สล็อต PG ครับ มาดูกันครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วงซื้อ free spin ไปที่พันห้าเลยครับ สวยครับ เข้าแล้วครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาลุ้นกันได้เลย ยังไม่มาครับ สวยครับ สิบหกบาทครับ คูณสองครับ ไปครับ ยังครับ คูณหกแล้วครับ เข้าไหม ไม่เข้าครับ คูณแปดครับ คูณสิบแล้วครับ ได้แต่คูณครับ คูณสิบสองแล้วครับ เหลือสองครั้งแล้วนะครับ สวยครับ สี่ร้อยแปดบาท เก้าบาทครับ หนึ่งร้อยแปดครับ โอ้โห สี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห ตามไม่ทันเลยครับ รัวจัดครับ สวยครับ ได้พันสามครับ ไปต่อเลยครับ สวยครับ โอ้โห มารัวจัด โอ้โห สวยครับ แก้วครับ แก้วไปเลยทีเดียว คูณสิบสี่ครับ ได้พันหกสิบสองบาทครับ ไปครับ ซื้ออีกครั้งกันเลยครับ มาลุ้นกันอีกครั้งครับ โอเค มาเริ่มกันครับ ครั้งแรกยังไงครับ คูณสองคูณสี่ โอ้โห เจ็ดสิบสองบาทครับ โอ้โห สวยครับ รัวๆเลยครับ โอ้โห จะคุ้มไหมครับรอบสองเนี่ย คูณสี่ โอ้โห คูณสิบสี่แล้วครับ สวยครับ เจ็ดร้อยครับ ดอกนี้ โอ้โห โคตรปังครับ โอ้โห ไปเลยครับ สวยครับ แตกรัวจัดครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่แหละที่ต้องการครับ รวมยอดครับ โอ้โห สองพันสี่ร้อยยี่สิบสองบาทครับ คุ้มครับ โอ้โห คูณยี่สิบ สวยครับ แตกไปอีก สองร้อยสี่สิบ สวยครับ ไปต่อเลยครับ สวยครับ คูณยี่สิบสองครับ ได้อีกยี่สิบสองบาทครับ แตกไปอีก โอ้โห แตกไปอีกพันสี่ครับ สวยครับ คูณยี่สิบสี่ไปแล้วครับ โอ้แปดร้อยหกสิบสี่บาทครับ สวยครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่บาทครับ ไปครับ คูณยี่สิบแปดครับ มาดูครับว่าจะแตกไหม สามครั้งสุดท้ายครับ ยังครับ สองครั้งครับ ยังไม่มาครับ คูณสามสิบสองครับ มาดูกันครับ สวยครับ สี่บาทร้อยสามสิบหกบาทครับ สวยครับ ไปครับ สวยครับ คูณหกครับ อุ้ย คูณสามสิบหกครับ สวยครับ สี่ร้อยสามสิบสองครับ สวยครับ ได้หกร้อยสี่สิบแปดบาทครับ โอ้โห ได้ห้าพันแปด ร้อยสามสิบหกบาทครับ คุ้มครับ ไม่เกลือเท่าไรครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ บายครับ